วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงพิธีกรรมโบราณที่ได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาพุทธศาสนานั่นก็คือวิธีการล้างเท้าอันทรงพลังวิดีโอนี้สามารถเปลี่ยนวิธีที่คุณเชื่อมต่อกับร่างกายจิตใจและพลังงานของคุณได้จึงขอให้ทุกท่านรับชมจนจบเพื่อจะได้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการเรียนรู้ครั้งนี้อย่าลืมกดไลค์วิดีโอกดติดตามช่องและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาอันมีค่าใดๆพิธีกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรักษาสุขอนามัยขั้นพื้นฐานเท่านั้นเป็นเครื่องมือฟอกพลังงานที่สามารถทำความสะอาดประจุลบที่สะสมตลอดทั้งวันลองจินตนาการว่าเท้าของคุณเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคุณกับโลกพวกมันดูดซับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความตึงเครียดอารมณ์ที่เก็บกดและแม้แต่พลังงานหนาแน่นจากสิ่งแวดล้อมเมื่อเราทำความสะอาดเท้าอย่างมีสติเราก็ได้ชำระล้างจิตวิญญาณและเตรียมร่างกายของเราให้พร้อมที่จะรับแรงสั่นสะเทือนเชิงบวกใหม่ๆด้านล่างนี้ฉันจะอธิบายรายละเอียดแต่ละขั้นตอนของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้พร้อมทั้งอธิบายว่าเหตุใดจึงทรงพลังมาก ลองคิดดูสิว่าเท้าของเราเป็นรากฐานของการเชื่อมโยงกับโลกพวกมันรองรับน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายเราและสะท้อนถึงสถานะพลังงานภายในของเราเมื่อเรารู้สึกเหนื่อยล้าหรือกระสับกระส่ายโดยไม่ทราบสาเหตุความรู้สึกนี้มักจะเกี่ยวข้องกับการอุดตันในเท้าของเราพิธีกรรมที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้ได้รับการพัฒนาโดยพระภิกษุสงฆ์ชาวพุทธเพื่อฟื้นฟูความสมดุลกำจัดภาระที่มองไม่เห็นและเปิดเส้นทางสู่ความสงบภายในตลอดวิดีโอนี้คุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสิ่งนี้ทำงานอย่างไรและจะนำนิสัยนี้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคอ อุ่นได้อย่างไร ลองจินตนาการว่าเท้าของคุณเป็นเหมือนรากของต้นไม้พวกมันเชื่อมต่อคุณกับโลกรองรับร่างกายของคุณและดูดซับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายตอนนี้ลองคิดถึงพิธีกรรมทางพุทธศาสนาว่าเป็นฟนดูใบไม้ผลิสำหรับรากของคุณมันไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นภูมิปัญญาโบราณที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อนำมาซึ่งความสมดุลและการเริ่มต้นใหม่เมื่อคุณดูแลเท้าด้วยส่วนผสมพิเศษนี้คุณไม่ได้เพียงแค่ทำความสะอาดสิ่งสกปรกบนร่างกายเท่านั้นแต่ยังทำความสะอาดพลังงานหนักๆที่เราพกพาติดตัวไปโดยไม่รู้ตัวอี ก็ด้วยมันเหมือนการปลดปล่อยน้ำหนักที่มองไม่เห็นซึ่งกดคุณเอาไว้ทำให้คุณก้าวผ่านชีวิตไปได้อย่างสบายใจมากขึ้น ส่วนผสมที่ใช้ในพิธีกรรมนั้นเรียบง่ายแต่แต่ละอย่างก็มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงนี้เกลือทะเลเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงพลังงานเชิงลบที่สะสมมาตลอดทั้งวันออกไปเบกกิ้งโซดาทำหน้าที่เป็นน้ำยาทำความสะอาดที่มองไม่เห็นโดยกำจัดสิ่งตกค้างที่เกิดจากอารมณ์ซึ่งเราไม่สามารถระบุได้เสมอไปขิงเป็นเพื่อนที่มีชีวิตชีวาที่คอยผลักดันคุณเล็กๆน้อยๆเมื่อคุณยืนนิ่งๆช่วยกระตุ้นพลังงานสำคัญของคุณและกระจายความอบอุ่นไปทั่วร่างกายของคุณพวกเขาร่วมกันสร้างทีมอันแข็งแกร่งที่ทำงานเพื่อชำระล้างฟื้นฟูและชาร์จพลังของคุณใหม่ มันเหมือนกับการรีเซ็ตระบบของคุณเหมือนกับว่าคุณกำลังรีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ที่เต็มไปด้วยไฟล์ขนาดใหญ่ แต่เคล็ดลับที่ทำให้ทุกอย่างแตกต่างก็คือพิธีกรรมนี้ไม่ได้เกี่ยวกับส่วนผสมเพียงอย่างเดียวเป็นเรื่องของการมีสติอยู่กับทุกช่วงเวลาตั้งแต่การเตรียมส่วนผสมจนถึงการสัมผัสน้ำที่เท้าของงอคุณการเคลื่อนไหวแต่ละอย่างควรกระทำด้วยเจตนาที่ชัดเจนเสมือนว่าคุณกำลังเขียนจดหมายถึงจักรวาลเพื่อบอกว่าฉันพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อฉันอีกต่อไปและเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งที่ดีการผสมผสานระหว่างการกระทำทางกายและเจตนาทางจิตคือสิ่งที่ทำให้พิธีกรรมนี้พิเศษมาก มันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์และรดน้ำด้วยความคิดเชิงบวกยิ่งคุณยอมจำนนต่อกระบวนการมากเท่าไหร่กระบวนการนั้นก็จะเติบโตเร็วขึ้นภายในตัวคุณและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตคุณ ก่อนที่คุณจะเริ่มทำพิธีกรรมลองจินตนาการว่าคุณกำลังสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์พิเศษให้กับตัวคุณเองพื้นที่นี้ไม่ใช่แค่สถานที่ทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังเป็นที่พักพิงที่จิตใจและร่างกายของคุณสามารถเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าได้เลือกมุมสงบในบ้านที่คุณสามารถอยู่คนเดียวได้โดยไม่มีอะไรมารบกวนให้คิดถึงช่วงเวลานี้ว่าเป็นช่วงหยุดอันศักดิ์สิทธิ์ท่ามกลางความวุ่นวายในชีวิตประจำวันเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างพิเศษยิ่งขึ้นให้เพิ่มสัมผัสแห่งความมหัศจรรย์เล็กๆน้อยๆเช่นจุดเทียนสีขาวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ขอ องแสงสว่างและการเริ่มต้นใหม่ใช้ธูปเพื่อชำระล้างพลังงานหนักๆออกจากสิ่งแวดล้อมหรือเล่นดนตรีเบาๆเช่นเสียงชามทิเบตหรือแม้แต่เสียงของธรรมชาติรายละเอียดเหล่านี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่พาคุณสู่ความสงบล้ำลึกราวกับว่าคุณกำลังเข้าสู่โลกของตัวเอง ตอนนี้หยุดสักครู่แล้วนึกภาพพื้นที่นี้เต็มไปด้วยแสงสีทองอันสดใสเหมือนกับเป็นอ้อมกอดอันอบอุ่นที่อบล้อมทุกสิ่งรอบตัวคุณแสงนี้มีพลังที่จะขจัดร่องรอยของพลังงานด้านลบออกไปทำให้สภาพแวดล้อมสว่างไสวและพร้อมรับพลังงานที่ดีมันเหมือนกับตอนที่คุณทำความสะอาดบ้านก่อนรับแขกพิเศษเพียงแต่ครั้งนี้แขกก็คือคุณเองในเวอร์ชั่นที่บริสุทธิ์และสดชื่นที่สุดทุกองค์ประกอบที่คุณเพิ่มลงในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเปลวเทียนกลิ่นหอมของธูปหรือเสียงที่ผ่อนคลายล้วนเป็นส่วนผสมมหัศจรรย์ที่ช่วยยกระดับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้ แต่ความลับที่ทำให้ทุกอย่างแตกต่างก็คือสภาวะจิตใจที่คุณเข้าสู่พื้นที่นี้มีความสำคัญพอๆกับองค์ประกอบทางกายภาพก่อนที่คุณจะเริ่มต้นให้หายใจเข้าลึกๆ สองสาม ครั้งเหมือนกับว่าคุณกำลังปัดเป่าความกังวลทั้งหมดในแต่ละวันออกไปหลับตาและจินตนาการว่าคุณกำลังสร้างประตูเชื่อมระหว่างตัวคุณกับจักรวาลเหมือนกับว่ากำลังบอกว่าฉันพร้อมที่จะเปิดตัวเองให้กับสิ่งใหม่ๆช่วงเวลาแห่งการเตรียมตัวนี้มีความสำคัญเนื่องจากเป็นการกำหนดบรรยากาศของพิธีกรรมทั้งหมดเมื่อคุณเข้ามาด้วยเจตนาบริสุทธิ์และหัวใจที่เปิดกว้าง ผลลัพธ์ก็จะยิ่งเด่นชัดและการเปลี่ยนแปลงก็จะเริ่มต้นขึ้นก่อนที่คุณจะก้าวเท้าลงไปในน้ำด้วยซ้ำ ตอนนี้มาพูดถึงส่วนผสมของพิธีกรรมอันทรงพลังนี้กันและทำความเข้าใจว่าทำไมแต่ละอย่างจึงพิเศษมากลองนึกภาพว่าเรากำลังสร้างสูตรวิเศษแต่ในความเป็นจริงแล้วมันกลับเป็นส่วนผสมที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาบรรพบุรุษส่วนผสมแรกคือเกลือทะเลซึ่งทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กที่สามารถดึงดูดพลังงานหนักๆได้มันจะดึงเอาทุกสิ่งที่นิ่งเฉยหรือเป็นลบในตัวคุณออกมาและแทนที่ด้วยพลังสั่นสะเทือนที่เบาว่าและเป็นบวกมากกว่าในพระพุทธศาสนาเกลือเป็นที่เคารพนับถืออย่างมากเนื่องจากเกลือยังทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณเสมือนเอ เป็นโล่ที่มองไม่เห็นที่ช่วยให้เรารู้สึกปลอดภัยและสมดุลมากขึ้น จากนั้นเรามีเบกกิ้งโซดาซึ่งทำหน้าที่ทำความสะอาดการอุดตันของพลังงานที่มองไม่เห็นมันช่วยทำให้พลังงานหนาแน่นที่ติดอยู่ในร่างกายเป็นกลางซึ่งขัดขวางไม่ให้ดำเนินชีวิตต่อได้อย่างเป็นธรรมชาตินอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายและจิตใจของคุณสงบเหมือนการกอดเบาๆที่ช่วยปลอบประโลมความคิดที่พลุ่งพล่านของคุณขิงทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์ของส่วนผสมนี้มันจะทำให้ร่างกายของคุณอบอุ่นกระตุ้นการหมุนเวียนของพลังงานสำคัญที่เรียกว่าชีและละลายความคั่งค้างทางอารมณ์หรือทางกายมันเหมือนกับการผลักเบาๆเพื่อให้ทุกอย่างเริ่ม ไหลอีกครั้ง เพื่อให้เสร็จสมบูรณ์เราจะใส่เปลือกส้มหรือมะนาวลงไปซึ่งจะเพิ่มความรู้สึกเบาสบายและความสุขให้กับพิธีกรรมกลิ่นหอมของผลไม้ตระกูลส้มเหล่านี้มีพลังในการยกระดับจิตวิญญาณขับไล่ความคิดเชิงลบและดึงดูดพลังสั่นสะเทือนที่ดีสุดท้ายน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์หรือไม้จันจะช่วยปิดท้ายประสบการณ์ทั้งหมดลาเวนเดอร์ช่วยให้ผ่อนคลายอย่างล้ำลึกในขณะที่ไม้จันช่วยให้คุณรู้สึกสงบภายในมากขึ้น ส่วนผสมเหล่านี้เมื่อนำมารวมกันจะก่อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างน่าทึ่งซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยบำรุงร่างกายเท่านั้นแต่ยังบำรุงจิตใจและจิตวิญญาณอีกด้วยราวกับว่าแต่ละหยดของส่วนผสมนี้มีพลังพิเศษที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณทีละน้อย มาเถิดถึงเวลาแล้วที่จะนำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดไปปฏิบัติและนำการเปลี่ยนแปลงนี้มาสู่ชีวิตของคุณขั้นแรกให้หยิบภาชนะขนาดใหญ่อาจเป็นกะละมังหรืออะไรก็ได้ที่ขนาดพอดีเท้าของคุณแล้วเติมน้ำอุ่นลงไปน้ำอุ่นเปรียบเสมือนการกอดอ่อนโยนที่ช่วยผ่อนคลายร่างกายและเปิดประตูให้พลังงานไหลเวียนตอนนี้ให้เติมเกลือทะเลสองช้อนซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดูดพลังงานหนักๆที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังมีอยู่จากนั้นเติมเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาซึ่งจะช่วยกำจัดคราบตกค้างที่มองไม่เห็นที่เกาะติดตัวคุณตลอดทั้งวันเพื่อเพิ่มสอ พัมผัดพิเศษให้เติมขิงสดสักชิ้นหรือผงขิงเล็กน้อยลงไปมันจะช่วยกระตุ้นพลังงานสำคัญของคุณเหมือนกับเป็นปุ่มรีเซ็ตของร่างกายคุณสุดท้ายใส่เปลือกผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเช่นส้มหรือมะนาวและน้ำมันหอมระเหยลาเวนเดอร์หรือไม้จันทร์สักสองสามหยดส่วนผสมเหล่านี้จะช่วยให้คุณผ่อนคลายอย่างล้ำลึกและเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ เมื่อคุณค่อยๆคนส่วนผสมนี้ให้หยุดสักครู่แล้วค่อยคนส่วนผสมแต่ละอย่างลองนึกภาพว่าทุกการเคลื่อนไหวของมือคุณกำลังเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นสิ่งที่มากกว่าของเหลวเพียงเท่านั้นลองนึกภาพว่าน้ำเป็นแม่น้ำแสงสว่างที่พร้อมจะชะล้างความกังวลความตึงเครียดและภาระทั้งหมดที่คุณแบกไว้เมื่อรู้สึกว่าส่วนผสมพร้อมแล้วให้นั่งสบายๆปิดตาและค่อยๆจุ่มเท้าลงในน้ำในขณะที่คุณทำเช่นนี้ให้หายใจเข้าลึกๆและพูดคำยืนยันเชิงบวกซ้ำๆเช่นฉันปล่อยภาระด้านลบทั้งหมดออกไปและปล่อยให้ความสงบสุขไหลเข้ามาในชีวิตของฉันคำพูดเหล่านี้ ห่อเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่คุณปลูกไว้ในจักรวาลและจะเติบโตไปพร้อมกับเจตนาของคุณ ตอนนี้ให้ผ่อนคลายและแช่เท้าในน้ำเป็นเวลาอย่างน้อย สิบห้า นาทีในช่วงเวลานี้ลองนึกภาพว่าส่วนผสมแต่ละหยดกำลังทำงานกับคุณโดยสลายการอุดตันที่มองไม่เห็นนอและฟื้นฟูสมดุลภายในของคุณหากความคิดเชิงลบหรือความกังวลเกิดขึ้นอย่ากังวลจงมองมันเหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าและปล่อยมันไปนี่คือช่วงเวลาเพียงสำหรับคุณช่วงเวลาแห่งการยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ที่คุณยอมให้จักรวาลทำส่วนของงอตนในขณะที่คุณดูแลส่วนของคุณมันเหมือนกับการมอบของขวัญให้กับตัวเองของขวัญที่ล้ำค่ายิ่งกว่าวัตถุมันคือของขวัญที่มอบให้แก่จิตใจจิตวิญญาณ และพลังงานของคุณ ตอนนี้คุณรู้ส่วนผสมและคำแนะนำทีละขั้นตอนแล้วฉันอยากจะบอกความลับที่แท้จริงที่ทำให้พิธีกรรมนี้ทรงพลังนั่นคือเจตนาในภูมิปัญญาพุทธศาสนาไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณทำด้วยมือเท่านั้นที่สำคัญแต่เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณรู้สึกอย่างไรในใจเมื่อคุณทำพิธีกรรมนี้ด้วยเจตนาที่ชัดเจนคุณกำลังส่งข้อความโดยตรงไปยังจักรวาลเสมือนว่าคุณกำลังบอกว่าฉันพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อฉันอีกต่อไปและเปิดพื้นที่ให้กับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าอาจดูเรียบง่ายแต่การยืนยันทางจิตนี้ส่งผลอย่างลึกซึ้งต่อพลังงานและชีวิตของคอ อุ่น ลองคิดดูเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ในสวนความคิดเชิงบวกหรือคำพูดยืนยันแต่ละคำที่คุณพูดซ้ำๆในระหว่างพิธีกรรมเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่ถูกวางไว้บนดินเมล็ดพันธุ์เหล่านี้เป็นตัวแทนของความสงบความอุดมสมบูรณ์และการเริ่มต้นใหม่แต่ในขณะที่สวนต้องการการดูแลและความอดทนเพื่อเจริญเติบโตเจตนาของคุณก็ต้องได้รับการปลูกฝังด้วยความเอาใจใส่และจริงใจเช่นกันในระหว่างพิธีกรรมให้จินตนาการของคุณเชื่อมโยงกับคำพูดที่คุณเลือกที่จะท่องซ้ำรู้สึกถึงแต่ละพยางค์ที่สั่นสะเทือนอยู่ภายในตัวคุณ เหมือนกับว่ามันเป็นคลื่นแสงเล็กๆที่กำลังเปิดทางให้คุณยิ่งกระบวนการนี้แท้จริงมากเท่าไหร่เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ก็จะเริ่มอกเร็วขึ้นเท่านั้นและนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับชีวิตของคุณ และคุณรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้ทุกอย่างพิเศษยิ่งขึ้น พิธีกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการขจัดพลังงานหนักๆเท่านั้นและยังเป็นโอกาสอันดีในการฝึกแสดงความรู้สึกขอบคุณอีกด้วยขณะที่คุณล้างเท้าให้แสดงความขอบพระคุณสำหรับวันที่ผ่านมาสำหรับบทเรียนที่ได้เรียนรู้แม้ว่าจะเป็นบทเรียนที่ยากลำบากและสำหรับความเป็นไปได้ที่ยังรออยู่ข้างหน้าความกตัญญูเวทีทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณมากขึ้นเมื่อสิ้นสุดพิธีกรรมคุณไม่เพียงแต่จะได้ชำระล้างร่างกายของคุณเท่านั้นแต่จะยังได้ยกระดับความสั่นสะเทือนทางจิต ตวิญญาณอีกด้วยซึ่งจะสร้างพื้นที่ภายในที่เบาสบายและเปิดรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นมันเหมือนกับการกอดตัวเองและบอกว่าฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความสบายใจและมั่นใจ ทันทีที่คุณทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นในครั้งแรกเตรียมที่จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเกือบจะทันทีผลกระทบแรกที่คุณจะสังเกตเห็นได้คือทางกายภาพเท้าของคุณที่มักจะรู้สึกเมื่อยล้าหรือเจ็บหลัดงอจากวันอันยาวนานจะรู้สึกสดชื่นราวกับว่าได้รับการรีเซ็ตแต่ผลที่ได้ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นแต่ยังลึกซึ้งกว่าแค่ความสบายทางกายภาพอีกด้วยลองนึกภาพว่าคุณกำลังยกน้ำหนักที่มองไม่เห็นออกจากไหล่ของคุณซึ่งเป็นบางสิ่งที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังแบกอยู่ความรู้สึกเบาสบายทางอารมณ์นี้สามารถสร้างความประหลาดใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ นอกจากนี้หลายๆคนรายงานว่าทันทีหลังจากทำพิธีกรรมจิตใจของพวกเขาก็รู้สึกแจ่มใสและสงบมากขึ้นความกังวลอย่างต่อเนื่องหรือความคิดซ้ำๆที่เคยครอบงำหัวของคุณจะเริ่มหายไปทำให้เกิดความสงบทางจิตใจที่คุณอาจไม่เคยรู้สึกมานาน สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพิธีกรรมไม่เพียงแต่ช่วยขจัดสิ่งอุดตันทางกายภาพแต่ยังช่วยคลายความตึงเครียดทางอารมณ์ที่สะสมมาตลอดทั้งวันอีกด้วยในพรพุทธศาสนาเชื่อว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอกแต่มาจากภายในตัวเราเองพิธีกรรมนี้เปรียบเสมือนกุญแจที่ไขประตูสู่ความสงบภายในช่วยให้คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สงบและสมดุลมากขึ้นได้อีกครั้ง ประโยชน์ที่น่าทึ่งอีกประการหนึ่งคือการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับผู้คนจำนวนมากประสบปัญหาการนอนไม่หลับหรือตื่นขึ้นมาด้วยความเหนื่อยอ่อนล้าแม้จะนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลานานแล้วเนื่องจากพลังงานหนาแน่นที่สะสมอยู่ในเท้าอาจสร้างเกราะป้องกันที่ทำให้ร่างกายของเราผ่อนคลายได้ล้ำลึก เมื่อเรากำจัดประจุเหล่านี้ออกก่อนเข้านอนร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะพักผ่อนที่ล้ำลึกและฟื้นฟูได้มากขึ้น ผลลัพธ์ที่ได้คือคุณอาจเริ่มมีความฝันที่ชัดเจนมากขึ้นและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างเต็มที่ราวกับว่าคุณได้ชาร์จพลังเพื่อเผชิญกับวันใหม่ด้วยพลังงานและความชัดเจนมากขึ้น ผลลัพธ์แรกของพิธีกรรมนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจแต่พลังที่แท้จริงจะปรากฏเมื่อคุณฝึกฝนเป็นประจำเราไม่ได้พูดถึงแค่การชำระล้างร่างกายหรือการผ่อนคลายเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่มันมีอะไรมากกว่านั้นอีกมากเรากำลังพูดถึงการสร้างวิถีชีวิตบนพื้นฐานของความสมดุลความสมดุลและความอุดมสมบูรณ์ความสม่ำเสมอเปรียบเสมือนการรดน้ำต้นไม้หากคุณทำเป็นประจำทุกวันต้นไม้ก็จะเติบโตแข็งแรงและมีสุขภาพดีในทำนองเดียวกันการทำซ้ำพิธีกรรมนี้บ่อยๆจะช่วยบำรุงพลังงานของคุณเคลียร์ภาระที่มองไม่เห็นและสร้างพื้นที่ให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมันเหมือนกับการรีเซ็ตตัวตนของคุณอยู่ตลอดเวลา ในประเพณีพุทธศาสนาการทำซ้ำถือเป็นเครื่องมืออันทรงพลังสำหรับบการเปลี่ยนแปลงส่วนตัวในทำนองเดียวกันกับที่พระสงฆ์ทำสมาธิทุกวันเพื่อให้จิตใจสงบและสมดุลคุณสามารถรวมพิธีกรรมนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณเพื่อเป็นนอช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์สำหรับตัวคุณเองได้ทุกครั้งที่คุณล้างเท้าด้วยเจตนาคุณกำลังขจัดพลังงานหนักๆออกไปและเตรียมพื้นที่สำหรับพลังงานบวกใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณเมื่อเวลาผ่านไปสิ่งนี้จะสร้างวัฏจักรของการชำระล้างและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันเหมือนกับว่าการอาบน้ำแต่ละครั้งกำลังสร้างสะพานไปสู่เวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวคุณทีละขั้นตอน เพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดให้เลือกเวลาทำพิธีกรรมเฉพาะเจาะจงตัวอย่างเช่นการทำเช่นนี้ก่อนนอนเป็นวิธีที่ดีในการคลายความเครียดที่สะสมมาตลอดทั้งวันช่วยให้คุณพักผ่อนได้ล้ำลึกและตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสดชื่นการทำพิธีกรรมในช่วงต้นสัปดาห์หรือต้นเดือนเปรียบเสมือนการล้างกระดานและเคลียร์บัญชีซึ่งเป็นการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปและเปิดพื้นที่ให้กับวัฏจักรพลังงานและโอกาสใหม่ๆทุกครั้งที่คุณจุ่มเท้าลงในส่วนผสมพิเศษนี้คุณก็กำลังบอกกับจักรวาลว่าฉันพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งเก่าๆและต้อนรับสิ่งใหม่ๆด้วยความขอบคุณและนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกตัวคุณ ในพระพุทธศาสนาเท้ามีความหมายพิเศษยิ่งที่อยู่เหนือสิ่งที่เราเห็นพวกเขาเปรียบเสมือนรากของต้นไม้ที่เชื่อมโยงเรากับโลกและเส้นทางจิตวิญญาณที่เรากำลังเดินอยู่เมื่อเราดูแลเท้าของเราเป็นอย่างดีเรากำลังบอกจักรวาลว่าเราให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงอันสำคัญกับโลกและพลับงองานรอบตัวเราพระภิกษุสงฆ์ชาวพุทธเชื่อว่าเท้าไม่ใช่เพียงส่วนหนึ่งของร่างกายเท่านั้นแต่ยังเป็นภาพสะท้อนการเดินทางของเราอย่างลึกซึ้งอีกด้วยเท้าบ่งบอกถึงอารมณ์อุปสรรคและแม้แต่ชะตากรรมของเราด้วย ดังนั้นการล้างเท้าจึงไม่เพียงแต่เป็นการกระทำเพื่อสุขอนามัยเท่านั้นแต่ยังเป็นท่าทางอันศักดิ์สิทธิ์ในการชำระล้างอีกด้วยในวัดพุทธเช่นพิธีล้างเท้าก่อนทำสมาธิหรือพิธีสำคัญต่างๆถือเป็นเรื่องปกติเพราะเมื่อเราทำความสะอาดเท้าด้วยเจตนาเราก็ได้ทำความสะอาดจิตใจและจิตวิญญาณของเราไปด้วยเหมือนกับว่าน้ำแต่ละหยดชะล้างสิ่งสกปรกที่มองไม่เห็นซึ่งงอเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตภายในของเราออกไปเมื่อเท้าของเราเบาและมีพลังจิตใจของเราก็จะแจ่มใสขึ้นและเราจะรับรู้โอกาสและพรต่างๆรอบตัวเราได้ดีขึ้น แต่ยังมีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นนั่นคือวิธีที่เราปฏิบัติต่อเท้าของเราโดยตรงสะท้อนถึงวิธีที่เราจัดการกับชีวิตของเราเองหากเราเลยการดูแลเท้าปล่อยให้เท้าสกปรกเหนื่อยล้าหรือได้รับบาดเจ็บบางทีเราอาจทำสิ่งเดียวกันนี้กับส่วนอื่นๆของชีวิตเราด้วยเช่นละเลยความเป็นอยู่ทางอารมณ์ร่างกายและจิตวิญญาณในทางกลับกันเมื่อเราดูแลพวกเขาด้วยความรักและความเคารพเรากำลังส่งข้อความอันทรงพลังไปยังจักรวาลว่าฉันพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความเบาสบายความมั่นใจและพลังงานที่ฟื้นคืนมาการกระทำเล็กๆน้อยๆนี้สามารถเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงไม่เพียงแค่เท้าของคุณเท่านั้นแต่รวมถึงชีวิตของคุณทั้งหมดด้วย เราได้ดูวิดีโอนี้จนจบแล้วแต่ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่ๆเกี่ยวกับพลังของการกระทำเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราพิธีการล้างเท้าซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากภูมิปัญญาพุทธศาสนาถือเป็นมากกว่าการปฏิบัติเพื่อสุขอนามัยเป็นเครื่ององค์มืออันทรงพลังในการฟอกพลังงานฟื้นฟูจิตวิญญาณและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณฉันขอเชิญชวนให้คุณนำความรู้ดังกล่าวไปปฏิบัติจริงในวันนี้เตรียมส่วนผสมทำตามขั้นตอนที่ฉันแบ่งปันที่นี่และดูว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างไรจงจำไว้ว่าเมื่อเราก้าวเดินด้วยเอ เท้าที่เบาและเป็นอิสระชะตากรรมของเราก็จะชัดเจนและเต็มไปด้วยความเป็นไปได้มากขึ้นหากเนื้อหานี้มีค่าต่อคุณโปรดแบ่งปันกับเพื่อนและครอบครัวร่วมกันขยายความสั่นสะเทือนเชิงบวกนี้และช่วยให้ผู้คนตื่นรู้ถึงพลังของการปฏิบัติโบราณนี้มากขึ้นอย่าลืมกดไลค์วิดีโอกดติดตามช่องและแสดงความคิดเห็นว่าคุณคิดอย่างไรเจอกันใหม่ครั้งหน้า